เปลี่ยนให้นักเคโยกพี่น้อง เจ้าของทีเป็นยังยกยังสิหมาน ไม่เด้ นะโอ้ โอ้ ต้องเจ้าของที่ยก ก็มีมีแต่บาทเนี่ย
มีมี
เฮ้ย มีมีพี่น้องมีโอ้
มีมิดมีมิด
เป็นเพื่อนพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้พามาลุ้นกับนาเขครับผม
มันบ่นแล้วมันบ่นไปไหนก็ไม่รู้อะ
มาดักเอาปลาอยู่นี่หลายมือแล้วครับตอนนี้บ่ไปใส่แล้วสิงสถิตอยู่นี่ครับตอนนี้ บ่ไปใส่ ก็ได้หลายพี่น้องเอา
มุดมาอยู่ในป่ามีคนตามเข้ามานั่นแหละ มาอยู่คนเดียวอ่ะ
สองเส้นพี่น้อง สองเส้น
ทำอะไรไปแล้ว
มันก็เป็นตะโยพี่น้องมีโฮม อยู่คมอยู่ค่าพี่น้องทางผมก็เป็นไฮนองไฮหน้าครับนำท่วม ทางผมก็เป็นอีกปากหนึ่งครับสองปาก
หาไปเรียน
อืม
โอ้ยวันนั้นก็เต็มไปหมดระยออ่ะ มันติดเป็นที่ทีอะเนาะ
<laughs>
อืมติด
และในนานติดตลอดเลยอ่ะ
ของผมบ่ติดครับพี่น้องมื้อนี้ครับเดี๋ยวพามาลุ้นกันพี่น้อง
ติดอยู่แต่มันแต่มัน
เข้านั่นหรอ ปุ๊บมันโดนดียอนะ
โดดบ่โดดพี่น้อง โดดบ่โดด ตึกตึกตึกละ มาแล้ว
น้อย
อือหือ เอาละพี่น้องสวัสดีพุ่นนะ เก้าหรือสิบคะเนี่ย
ก้าวว่าสั่งเองที่นั่นนี่เหรอ
เดี๋ยว
ให้แห้งไปแล้วแน่ให้ลุงแห้งไปอยู่บ้านนะลุงแห้งดีนะบ้านตะทับเขาไม่เปิดเขายังไม่ไปมัดอะ ป๋าตัวเล็กไปกลับไปเอามาเนี่ย
เก้าสองครับผม
ที่สั่งให้ที่นั่นเองที่เอามาน่ะ
อืม
เขาก็ยกบ่อยๆสิ
<laughs>
หมอโรงพยาบาลมีเนาะโรงพยาบาลมีหมอแนะนำให้
อ่าโอ้ย
เออโรงพยาบาลมีเนาะโรงพยาบาลทำได้
เออ
ติดตาอีกนะติดตาอีก
ปลากระดามครับปลากระดาม
เอาสองเซนติดไปมั่งให้โหยกก็สองเซนถึงอ่ะป๋าก็วิ่งออกหมดเอง
อืม
สบายเลยต้องรอแออัดเนี่ยมันหนานะต้องตีห้าต้องไปจับบัตรคิวคนที่ยี่สิบพอดีเลยเนี่ย
โอเคกิน
ตีห้าตีสี่ก็ไปจับบัตรคิว
ลองกอง
อืม
โหพักเขียวเลยว่ะ
ไม่มี
อืม
ย้อนข้าวสารที่อยู่บนเสาไฟฟ้าน่ะ อร่อย
อืม
แกงส้ม อย่างอร่อยเลย
แกงส้ม
มันดอกขจรนะหอมก็ดอกขจร้งั้น
โอ
มันอยู่สูงยิงเราบนเสาไฟฟ้าบุนะ
อืมอยู่บนยอดไม้นู่น
อืมมันถอขึ้นว่าเสาไฟฟ้าไหนยอดไม้
ไง
มันเป็นไม้เลื่อย
พอถึงก็เอาไอ้นี่ไปบันไดไปขึ้นแน่
มัน
ไง
เตรียมมา
มายกเองคือบ่
จานถึงเลยแสนเอาเข้ามาให้
คือบ่ติดคือของเพิ่น
เออ
แล้วนะ
บาดนี้
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
ใจเย็น
มาเป็นทีทีเดี๋ยวใจเย็น
ยินเนียงเขากินทั้งเข่าเลยเด้อเข่าเขาก็ไปนั่นเด้อยินเนียงอ่ะ
วางบ่อยวางยกไว้อะ
วันนั้นพอนั้นพอหลูดเลย นี่แหละพักไอ้เนี่ย
โอ้ยหาจะกินถึงก็ยอดไอ้ใบนั่นไปแล้ว
ทั้งใบทั้งดอกกินได้แล้วยินเนียงเขากินก้านด้วยเขาต้มเลยอ่ะ
ไป
จริงๆยี่หมากนั่นแหละ
ใบนี่ก็พอแล้ว
ยี่หมากก็ยากเลยนะ
เข่ามันแข็งนะแหละ
ยินเนียง
โอ้ยกบ่อยจริงอะ
จะเอาปลาสวายครับตัวเนี้ย
บาง
ยกบ่อย
<laughs>
มันจะโว้หน่อย
เฮ้ยปลาสวายเปล่า
ไอ้แก้วลงไปเล่นน้ำดังฝาเขา
มากับบ่ทัน
กลับมางี้มางี้
ว่างบ่นั่น
ยกเร็วเกิน
เห็นน้องยกไวเกิน
ดังฝาเขาลูก
มันม้วนมันอยู่
วางสักแป๊บนึง
โรงพยาบาลก็คนเป็น เหยียดยาวโต๊ะนึงเลยมัน
พอถึงก็แสนเป็นล้าเขาไว้เอามาให้นั่นแหละ
กูไม่สนใจใครไม่ หนังไม่หนังคือกูนอนตรงพัดลม
คนข้างในโดนอ่ะ
อ้วนแล้ว
จานยอเลย
ไม่พอแล้วครับผม
ปึ๊บ
พอแล้วแก
เอ้ยติดอะไรอ่ะ
ไม่ติดอะไรนะโอเค
ติดเอายกเลยค่อยๆกระตุกเออน่ะกลัวอะไรมันขัดแล้วเนี่ย
อ้าว
อ่าติดอีกแล้ว
เออ
โอ้
หนีหวังไม่ติดวะ
โอ้นี่ไง ติดอะไรอ่ะกิ่งไม้ไง
ถิงไม้เองมันเอาขึ้นไม่ได้น้ำมันลึกเขาดำให้หวานดำไม่ถึง
แกอย่าเหวี่ยงไปไกล
วะตรงนี้ได้หวังแข็งแข็งตรงนี้แหละ เอองั้นน่ะ
แค่นั้นแหละพอ
เออ
อย่าเหวี่ยงไปไกล
เลี้ยงไปไม่ได้
ติดพี่น้อง บนหูจังหวะอยู่ห้องโอเค
เออ
อืม เออ ฟ้าบ่นะ
ว้าว โอ้ตอนฝนไม่ตกก้อนโจมฝังลืมลืมลืม
ฟ้าลอง
ประมงก็มาทุกวันเจ้าของจะมาลงนี่ลงไม่ได้แต่ว่า
อืม
ตกตาไม่ต้องลงหรอกประมงมันมาเลย
ประมงเขาก็มาเรื่อยนะ
เออ เอ๊ะ ไม่มีปลาเลยแล้ว
มีอยู่สามตัว
ต้องมาเขมายกมันถึงจะติด ถึงจังหวะ
นี่ใครใครก็ไม่ให้ไง
<laughs>
ยกแต่ไม่ให้ปลา เดินเต็มเจโอ้โอ้
อืม โอ้ รอบนี้ก็นี่
เฟสหน่อยเฟสหน่อย เดี๋ยวคนตามทางก็มาเติมอีก เฮ้ยเอ็มของคิดมันก็ตรงนี้แหละ
อืม อืม
เฮ้ยดึงแล้ว
ปลายังคือบ่โดด
อืม มันจะไปโดดไงแล้วอยู่หยอที่มันกว้างเนาะ แม่ มีแหล่งไปไง
มันไม่ได้ลุ้นไง มันตื่นเต้นไง <laughs> มันต้องโดด
โอ้ตอนเช้าก่อนมันเต็มยอเลยนะโดดอ่ะ
มันต้องมีโดดสักตัวสองตัว
มันถึงจะร้าวใจ
ถือว่ามาเป็นปุ่มน้ำเพลินเดี๋ยวบ่ มาแล้ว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 
อันนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สองภาคก็จะเต็มสองสี่สี่ไปแล้วอะ
อืม
โตกับบ่ขี้หายพี่น้องตัวงามเด็ดขา อย่าไปใส่สองเส้นเนี่ย
อีนาตาวีที่ไหนอีนาตาพาด
ฮะ
มึงก็ให้กูกูผิดแล้วได้
ฟึบ
น้ำทำปลามันน่าเพลินมันได้ไปถ่ายปลาจริงจังฟันหัวแป๊บเดียวอะ
อืม เปลี่ยนให้นักเคยกพี่น้อง เจ้าของทีเป็นยังยกยังสิหมาน
โดดดิ
ไม่เด้ นะโอ้ โอ้ ต้องเจ้าของทียก เดี๋ยวขยับมันกันหน่อยไม่
เจ้าของที่ยกเป็นตุ่มเลย
เออ ลงคาถาไว้เด้พี่น้อง บ่แม่นเจ้าของทียกนี่บ่ได้เด้
ถ้ามีกระถาแล้วพุด
ทาเรียกปลาเป็นเงาะไง
มาได้ไปเอากระถางมาแต่ว่าขังตายนี่เนี่ยไม่เคยได้แน่ หวานมันติดดีอะ
อันนั้นแปดศอกครับผม
มันโตมาแน่
โตอะ
มันเป็นปลาอะไรแล้ว
ไหนเทโพ
เนี่ย มันตัวใหญ่เมา
โต
โอ้
ยังก็ปลาสบายแหละ
เหมือนสวายครับ
ปลาเลี้ยงนะ
โอ้ มันจะไปแล้ว
ไม่ไรแล้วได้คนอื่นเขามายกต่อ
<laughs>
แบ่งให้คนอื่นเขายกบ้าง
นาน
ไม่ยกก็
ที่ค่าใครจะแตะอย่างเงี้ย
ไปโรงเรียน
บางทีไปไกลไม่ได้ปลามันก็เหนื่อยครับ
เนาะ ทางไปเลย
กูเลี้ยงมันตั้งแต่ตองปากหวานแล้วอีก
อยู่ใกล้บ้านเราเดี๋ยวได้อะไรป่า
อืม
ตามกระติด แล้วจะมาทีไร
หึมบ่หึมพี่น้องโดดบ่โดด
คนยกเต็มตรงนี้
<laughs> ไปแล้ว นี่ ติดทุกรอบพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ทั้งยกยอครับ ทั้งสายเบ็ด
เห็นก็เก็บ
อ่า น้ำออกมาจากคลองนี่พ่อมันไถไหลกลับไปคลอง คลองใหญ่ครับ ครับ
ลมมันพัด ยังไม่ไป น้ำแหลงเนี่ยขนลงไปดำให้น้ำแหลงหมดนะ
อืม
ย้ายน้ำมันแหลง
วันธรรมดาไม่ได้ วันธรรมดา
โดดบ่โดด ตีงบ่ตีง
ก้นๆเลย
มันโดดบ่พ้นพี่น้อง <laughs> พู้นแหละ
นั่นแหละ อยู่ก้น
<laughs> โอ้ย
ยอหมานไปงั้นแหละ
อืม
วันอังคารวันเดียวนะ
ส่งเส้นเครื่องเที่ยวไม้ไม่เคยยกเลย
<laughs>
เอาไว้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ปลาชุ่มๆนะครับ
เอาไว้ก่อน
ครับ ปลาดามปลามันยังอยู่ในทงในทายพี่น้อง มัน
อืม
มันกลับลงคลองมันไหนครับ
งานเขาบอกเฉพาะวันอังคารวันเดียว
ยี่สิบห้า
มันต้องใช้ยอกระเดืองนั่นน่ะ ฮะ
เดี๋ยว ลุ้นรอบไปก่อน ตึกบ่ตึก
อยู่กองกองกอง เงี้ยว
นี่
แม่สีกา
กาดำพี่น้อง เฮ็ดไปเฮ็ดแซ่บแซ่บครับผม
กาดำ
ป้าน้ำมันดีใจ
โอ้ยโคตรตามันก็
สองเส้นมันก็รำคาญอย่างเดียวพี่น้อง ปลามันตัวน้อยมันก็สิหัวเสียบจั่งซี้
อืมขาตาหน้าลำบากมันเหมือนกันนะ
อืม
เอาน้ำไปได้ให้สองขวด
ติดกิ่งไม้มันติดแต่อีข้างขวาอย่างเดียวอะวันเนียวยอใหญ่
เออ
โอ้ ปลาอะไรเนี่ย บ่อยู่ข้างย่อยพี่น้อง สวายบ่ อึ๊บปลาแล้ว
อุ้ย
เร็วๆ งัด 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 โอ้ย มันอะไรพี่น้อง ต้องยกป้องเพิ่นยกยังสิหมาน
ไอ้ ไอ้ผีคนนี้ยกเมื่อวานตาก็ไม่เคยยกเหมือนเคยยก
<laughs>
บอกนี้มายกตรงนี้
อืม
เข้ามันนะเว
เอาลองดูครับ
อะไรมาเม็ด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 หัวยอโดนเนี่ย
เผื่อให้เขามาโดดโชว์
อือหือ
ไม่
ยังไม่ทันเข้าเลยน่ะ
ไม่ <laughs> มันเข้าแล้วแหละ แต่ไม่ทันมันนี่
ที่ว่ากระดกขึ้นอ่ะไม่ทัน
มันเป็นอะไรยืดยืดไม่รู้อ่ะ
<laughs> แก้มช้ำหรือเปล่า ปลาแก้มช้ำ
เออ ขออยากได้ออก
อืม
มันนั่นไหวว่ะ
ขาดไปตัวหนึ่งพี่น้อง
ใช่ไหม
เดี๋ยวไป <laughs>
ปลาครึ่งครึ่งเฮ็ดขึ้นเนี่ย
อืม
เฮ็ดขึ้นหาหวานคนบ้านไปได้ต้นไม้มา
สร้อยหลวงเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบ ไม่มีจะขายหรอกหนู
มีตรงไหนเขา ได้ดี
ไม่มีใครหรอก
ไม่มีแล้วแถวนี้
ทำไมอ่ะ
แต่จะซื้อไปกินไปเฮ็ดคนแก่
โอ้
อืม ก็นี่ไง
ฮะขาย
สักโหล
อืม เออ
เอาไปดิ
อืม
เนี่ยก็ได้
คนแก่จะกินปลาเฮ็ดนะเนี่ย
เอาถุงมา
หนูมีถุงมาไหมล่ะ
นึกว่าจะซื้อเยอะ
ถุงไม่ได้เอามา
ถุงน้ำแข็งมีอยู่เดี๋ยว
ถุงหนาด้วย
ถุงเนาะถุงน้ำแข็งอยู่ตรงสาลีน่ะเนาะ
ตึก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  อืม
เออ
เดี๋ยวก็
เดี๋ยวขอตักให้
นี่ปลาอะไรนี่
ปลาอะไรแล้วน่ะก็ไม่ค่อยจะ
อ่า นี่
สังฆวาส
รู้จักเขาหรอก
อืม
ปลาเทโพ
เอาไปเทโพ
ปลาจะไปปล่อยสะตะหวานได้
ข้าวมันเคยมีเดีย
ตะหวานได้สีห้าตัว
อืม
ไม่ได้ก็ถังมาใส่น้ำแข็งไปตายหมดเลย
บ้านอยู่ไหนครับเนี่ย
เนี่ยอยู่ตรงทุ่งหัวตรงเนี่ย ทางยางเนี่ย
จากก็
<laughs>
ไม่รู้จักไงบ้าน
เนี่ยนังเคคาเลยพี่น้อง
บ้านผู้ใหญ่บ้าน
อืม อืม
บ้านผู้
อืม
อ้าวไปเถอะ
ครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับ
อืม ได้ครับ
เนี่ยนึกว่าจะซื้อเยอะถ้าไปเฮ็ดก็
แกก็อยากกินปลาเฮ็ด
อืม
อ๋อ
ของผีมาดู
เออ
<laughs>
ขอบคุณครับ
ตัวมันไม่ใหญ่หรอกหนู
พอดีไปเหตุครับ
ตอนนี้ไปเฮ็ดอะซับสบายเลย
อืม
ครับ
ไม่ต้องซับอะไรเครื่องฟัน เดี๋ยวนี้ไง
ตัวใหญ่และสับใหญ่
หลมทำไมเขาเป็นหนังกันนี่
ฝายลิดมันหน้ามาติดเนาะ
อ่า
ข้างอ่างอ่ะ
มากันนานไหมครับเนี่ย
ฮะ
มากันนานไหมครับเนี่ย
เช้า
สาวเลย
เพิ่งเพิ่งลงนะป่า
ฝนตกมันไม่มีป่า
โอ้ ยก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 
นาเคปลาอะไรบ้วนข้าง
ไม่เข้า
ขายอนู่น
อือหือไปละ
หรอก มันมีเก่งไม้ว่ะ
ปลาสวายพี่น้อง บัวเขาเลยครับ นี่โอ้
ว้าหยอกขัดหรือไง
ดู ได้ได้
หยอกขัดหรือไงเว
ไม่ขาดหรอก
ขัดเองนี่
ไอ้นี่ทะลุรูเก่าอะ
รู้เขา
แม่นเกินอะ
แม่น
ตั้งเยอะตั้งแยะไม่โดด <laughs> โดดว่ามันแม่นเกิน
เออ ค่อยรู้นั่นด้วยนะ
โอ้เขาแม่นแม่นรูขนาดเนาะใครเลยแต่เพี้ยนไงตัวหนึ่งครับ
ตามันดีจะตายปลาเนี่ย ไข่ไหนไปน่ะ
โอ้ปลาบวนไปแล้ว
แค่แค่ฟังคำพูดก็รู้ละ
ลูกอีต่อยแค่น่ะได้ก็ลูกอีต่อยแค่
โอ้ โดด
อุ้ยโดดมาถ้าหาคนเนี่ย
อย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งคุยยกก่อนอย่าเพิ่งคุยยก
อันนี้ลูกเคย
โอ้ยไปเลยสองตัวพี่น้องเลย
แต่แกนี่แหละที่คนที่ทำงานอยู่บิ๊กซีที่มา นะ
เออพูดถึง
อืม
เออ มัดมันหลอดตะปูมาตอกแม่เลยน่ะ สั่นไง
โมเมนยกขึ้นมาเม็ดติดคอเด้อ โอ้
โอ้ย
ไปอีก
อยากจะไปก็ไปเนาะ
โอ
ว่าพ้นแล้วนะแก
้ อืม
ไม่ตูดมันยาน
ตูดมันจุ่มน้ำมาเลยนี่
ตูดจุ๋มหน้ามันก็โดดไปเอง
อืม
ถึงงานกระส่งไม่ไหวไว้โหดไม่ไหว
อืม
ตัวที่
โดดดีกว่าพี่น้องรอบเนี่ย สามสี่เทียบอาหารโดดไป ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้ว อืม
โอ้
เอาปลากีเดือดครับ
ปกติตรงนี้หมาถีตัวมันใหญ่แต่มันไม่ค่อยมา
ไปทอดอร่อยครับ ก็ดี
เขตว่ามันจะซื้อเยอะว่ามันถามว่าใครยกยออะไรตรงไหนดีอะ
อืมอืม
เขตว่ามันจะเอาซื้อว่าทำบอกก็ทำประเทศเราก็ให้มันไป
อืม ซื้อไปย่าง
อ้วนวะน่ะ
ป้าหนูดูดีไหมโอ้โหกูไม่ดูมั้งดีแล้ว
<laughs> ถึงไหนพี่น้องคนนำแล้ว คนเออ มาแล้ว อืม
เอาไหม
ไม่บอกไปหาหมอ หวานเอาเก๋บอกว่าจะไปทาน
ลุ่นปลาไปนำเนาะกินผลมงผลใหม่ไป อิ่มแท่งเขาแล้วเนี่ย
เข้าก็ไม่ร้อยว่ะเทน้ำกินขอปลามาไม่ร้อย
อืม มันร้อนครับ
เอออากาศร้อนจัด
ไปได้มาหาหมอโอ้ไม่ได้
แต่แบบตัวเนาะ
อืม เยอะทุกคลองครับปีนี้ปลายแปบ
อืม
ตรงที่นะที่นั้นยกไม่ได้อะ เขาพายปลา เห็นเขาเอาพาเอานั่นพายไปลงมาแล้วเนาะ
เฮ้ยมาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว
เป็นตุ่มเลย
เฮ้ยตัวงามพี่น้องเอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเอาสองเส้นลงสองเส้นครึ่ง
โอ้เปลี่ยนสองรอบแล้วแน่ เปลี่ยนเช้าตัวน้อย ออกเอี้ยม
แต่สังเกตในปลาแกมซ้ำหลายพี่น้อง
อืม
ปลามีตัวงามปลากระจกเด้อพี่เอาปลากระจกก็มาเอาเด้อพี่น้องเลย อืม
อืม
ปลากระจกไปทอด
ปลากระจกไปทอด
เจ๊
ทำประจำ
อืม
เขาว่าทำประจอมมาเออพี่ เจ้าเล็กเขารวยอยู่ทุ่งนนเลยหลวง
ครับทะเลหลวง
อืม
ก็มันไกลบ้านเรา กว่าเราจะไปถึง
มันไกลเกิน
แล้วเด็กเด็กน้ำฝนถ้าแฟนเขาไปเอาผู้หญิงไปเอาใบทองให้ก็ไม่เคยได้ไปเขา
มันขึ้นมาข้างบน
มาแล้วครับตึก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 แล้ว ตึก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  โอ้ยอยู่ได้เบิดมือพี่น้องจังซี่ เขาบ่กินก็ได้ครับ มันบ่ได้งัดเองนะพี่น้องโยกไปเรื่อยใจเย็นไป แดดก็บ่ร้อนครับร่มก็
เออเดี๋ยวล้ม
อืม
ตอนแรกจะไปทำตรงโน้นแต่ตัดต้นนี้ออกโอ้มันไม่ได้เหลืองได้ราวแล้วว่าแหวกตรงนี้ใช่ไหม
อืม อุ้ยตะเพียนตะเพียนตะเพียน
น่าจะมาตัวใหญ่ๆเนาะ
<laughs>
ตัวน้อยจริงอะ
ขาวๆนี่ปลากระโจกพี่น้องเลย
ตกเยอะ ถ้าเพี้ยนได้ไปก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะตัวมันมันจริงเลยอะ
อืม ปลามันแล้วตอนนี้
กินบ่อยก็ไม่เหลือได้เหลือง
<laughs> แป๊บเดียวตายขึ้นมา
เออ
นี่ปลากระจกพี่น้อง
ปล่อยไปแล้วก็ไปเข้าย้อยก็เลยใส่ไปจะทิ้ง <laughs> หยอค้างไปละ
เอาไปเห็ดผสมไอ้ปลาจ้อม
พี่ง่อยไม่เอาไปทอดกัน
มันทำแบบไหนวะล้อกระดงอะประจอมอะ
ต้อง
ไม่มั่นใจเหมือนกันนะไม่เคย
เอากันไกรหนีบ
มันต้องไกหนีบล้อหัว
อืมไกรหนีบรอบจ้ะ
ถ้ากอในน้ำฝนโอ้โห แม่หนีบพี่น้อยถอดอีกแกวะ เดี๋ยวนี้มันไม่นึกอยากเลยมั้ย ไม่ไปหลงไอ้หมองที่นั่นไว้เรา ไม่ไปหลงไอ้หมองที่เขียวไว้อะ
ยังไม่ได้ทำแค่เลย แล้วพอมาเห็น
เอ้ยตรงดุนนี่มีน้องปลากีเดือด
เดือตัวใหญ่ ใส่เกลือมันดีเด้อ
อ้วนเลย อ้วนเลย ไปอ่างไง
อ๋อหยออยู่โน่นหมีง่าย
ตึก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  ไป ไปแล้วพี่น้องคนละสีคนละทาง โอ้ยตัวนี้มันกระบวนอยู่นี่พี่น้องเลย กลางคลองครับปลา สวาย ปลายังมาบวนครับแต่ละ
บ่ายโมงบ่ายสองนะปลาเริ่มบ้วน
มาแล้วโดดแล้ว โอ้โห เงินเป็นตะโยพี่น้องแบบนี้ ไปแล้วครับพี่น้องแบตผมหมดแล้วครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นใจให้ครับสวัสดีทุกคนครับผม